แต่ละเครื่องมีบลูทูธอยู่แล้วนะครับเซตเข้าไปกับเครื่อง คุณวางโทรศัพท์ไว้นะครับใครโทรเข้ามาคุณไม่ต้องเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์เลย เสียงจะออกจากลำโพงทันทีและคุณสามารถพูดคุยมือคุณจับพวงมาลัยนิ่งๆนะครับแล้วคุณก็พูดคุยในรถได้โดยที่ไม่ต้องเอามือไปเอื้อมจับนู่นจับนี่เสียสมาธิ คุณอยากจะเปลี่ยนจากการใช้โทรศัพท์มาเป็นการใช้ วิทยุหรือเครื่องเล่นซีดีสั่งงานด้วยเสียงอย่างเดียวตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวที่ โดนใจอย่างยิ่งในเวลานี้นะครับทุกคนกว่า 70% ที่เข้ามาซื้อรถ Ford ตอนนี้ Ford Fiesta 70% เลือกรุ่นท็อป
คือถูกใจที่ความเป็นอัจฉริยะ
ก็เรียกว่ามันจริงๆถามว่าระบบเนี้ยยี่ห้ออื่นมีไหมมีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่ต้องเกิน3ล้านบาทขึ้นไปถึงจะมี อันนี้ราคา 699,000 มีอุปกรณ์ตัวนี้ให้ด้วยก็เรียกว่าโดนใจอย่างยิ่งเพราะว่า
ค่ะ
สำหรับหลายๆคนที่ไลฟ์สไตล์ตัวเองนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะโทรศัพท์ที่ขาดไม่ได้เนี่ยเราไม่แนะนำให้มือหยิบโทรศัพท์พูดคุยในรถก็ใช้ระบบ
ค่ะ
voice control ก็จะไปได้ดี
ค่ะ
นะครับ
ในปีนี้ทางฟอร์ดเองเราคาดหวังอะไรบ้างจากการจัดงานในปีนี้บ้างคะ
ปีนี้เองอย่างระบูธฟอร์ดเนี่ยเราให้พื้นที่ 60% กับรถ Fiesta นะครับเราคิดว่าเราน่าจะผลักดันยอดขาย Fiesta ให้ได้มากๆนะครับปัจจุบันตั้งแต่เราเริ่มเปิดตัวเดือนกันยามาเนี่ยเรามียอดจองประมาณ 5,000 คันแล้วเดือนผมคิดว่าในงานเราก็คาดหวังที่มียอดจองอีกสัก แหมอยากได้สักอีกสัก 1,000-2,000 คันเหมือนกันนะครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ให้คุณสาโรจน์เชิญชวนว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าที่ลูกค้าของฟอร์ดมาเยี่ยมชมงานสัก
ก็งานมหกรรมยานยนต์นะครับที่เมืองทองธานีนะครับมีจนถึงวันที่ 12 ธันวาคม
ค่ะ
นะครับแวะชมบูธฟอร์ดได้นะครับเรามีรถ Fiesta จอดให้ดูทั้งหมดนะครับ7สี7รุ่นด้วยกันนะครับสนใจนะครับก็แวะเข้ามาชมมานั่งทดลองดูเรามีรถทดลองขับให้ด้วยนะครับมาทดลองขับดูมาทดลองการใช้ voice control ดูที่มันจะถูกใจเราไหมนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเข้ามาลองแล้วทุกคนจะติดใจ นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือความพิเศษจาก Ford เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็สีสันที่สวยงามที่อยู่ข้างๆหม่อมตรงนี้นั่นก็คือนิสสันมาร์ชนั่นเองค่ะแล้วตอนนี้หม่อมยืนอยู่ตรงบูธของนิสสันนะคะนอกจากตัวนี้ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยนะคะวันนี้และในปีนี้จากงาน Motor Expo นิสสันเขามีการเตรียมสิทธิพิเศษหรือว่าความพิเศษอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในค่ะ คุณผู้ชมค่ะจากสีสันที่เราเห็นกันข้างนอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ ตอนนี้หม่อมมาอยู่จุดที่ว่าเป็นจุดสำคัญสำหรับของนิสสันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามข้อมูลต่างๆ ความพิเศษต่างๆของนิสสันจากคุณประพัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ในปีนี้นิสสันเราเตรียมความพิเศษอะไรมามอบให้กับลูกค้าบ้างคะ
เราก็มีรถยนต์ นิสสันซึ่งทุกรุ่นเป็นรถยนต์ที่รักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับ แต่ไฮไลท์ของเราจะมี 2 รุ่นที่เห็นด้านหลังนะครับ ก็เริ่มต้นที่ตัวนิสสันมาร์ชซึ่งตอนนี้ก็ยังคงความร้อนแรง แล้วก็ได้รับการนิยมอย่างดี นะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ทำออกมาพิเศษ เป็นรุ่น Sport Version
ค่ะ
มีกระจังหน้าสีดำและมีกันชนแบบสปอร์ต
ค่ะ
แล้วก็จะมีเบาะภายในเป็นสี two-tone สีดำสลับเทาให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตนะฮะ
ค่ะ
อันนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบรถยนต์ประหยัดพลังงาน แล้วก็
ค่ะ
มีความเป็นสปอร์ตด้วยนะฮะส่วนไฮไลท์อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ ตัวหนึ่งทางนู้น
นิสสันนาวาร่ายอดปิกอัพคุณภาพ นี่เป็นรุ่นใหม่
ค่ะ
ซึ่งเราใส่ ออปชันต่างๆเข้าไปเต็มพิกัดนะฮะตั้งแต่เราเห็นราวหลังคาแบบสปอร์ตนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบโครเมียม
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ที่พิเศษสุดและเป็นครั้งแรกเลยสำหรับ รถยนต์ปิกอัพก็คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Cruise Control
ค่ะ
ในรุ่นเกียร์ธรรมดา ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติก็มี ในรุ่นเกียร์ธรรมดานี่สำหรับ ลูกค้าที่ใช้รถยนต์ปิกอัพขับขี่ระยะทางไกลๆวิ่งระหว่างจังหวัด ก็จะไม่เมื่อยล้าขับอย่างสบายนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีรุ่นที่มีเครื่องเล่น DVD แบบหน้าจอสัมผัสนะครับ
ค่ะ
สีภายในจะเป็นสีเทาเข้มกราไฟต์ให้ความเป็นสปอร์ตนะฮะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกมาเนี่ยว่าเต็มพิกัดเหมาะสำหรับการใช้เป็นรถเพื่อครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเป็นรถส่วนตัวก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ก็ได้นะครับ
ค่ะ ใน
นอกจาก 2 ตัวที่เป็นไฮไลท์นะครับ
ค่ะ
เราก็ยังมีตัวเทียน่า Sport Series ซึ่งเป็นภายในเบาะสีดำ ตัว Tiida Fun Pack ซึ่งมีระบบ ความบันเทิงเต็มรูปแบบเป็นเครื่องเล่น
ค่ะ
DVD เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัว
ค่ะ
X-Trail ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ SUV พันธุ์แท้จากประเทศญี่ปุ่น ก็มีระบบความปลอดภัยเต็มพิกัด แล้วก็มีระบบความบันเทิง
ค่ะ
เครื่องเล่น DVD เช่นเดียวกันนะอยากให้ทุกท่าน
ค่ะ
ที่มีโอกาสนะครับ แวะมาที่บูธของนิสสันของเรา แล้วก็มาเลือกชม แล้วเราก็
ค่ะ
จะมีข้อเสนอพิเศษหลาย ๆ อย่างให้กับท่านนะ
ค่ะ ค่ะอย่างตัวของ March เองเนี่ยคือเราทราบกันอยู่แล้วว่ายอดจองเนี่ยถล่มทลายเลยในงานครั้งนี้เนี่ยเราคาดว่าในส่วนของยอดของ March จะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ เราก็มองไว้ประมาณสัก 1,000 คันสำหรับมาร์ชนะฮะ
ค่ะ
จริงๆ เรา ควรจะได้มากกว่านั้น แต่เนื่องจาก ตั้งแต่เราเปิดตัวมาแล้วจนถึงทุกวันนี้เนี่ยยอดจองมากกว่า
ค่ะ
25,000 คันแล้วนะฮะทั้งๆที่เราเคย
ค่ะ
ตั้งใจไว้ว่าปีหนึ่งเราจะขายสัก 20,000 คัน
ค่ะ
เราก็พยายามเพิ่มกำลังการผลิตเข้าไป เพราะฉะนั้น ลูกค้าที่เข้ามาจองอาจจะต้อง รบกวนรอรถสักนิดนึง แต่ว่าท่านลองสอบถามดูเพราะว่าแต่ละโชว์รูมที่มีรถเนี่ยอาจจะได้รับเร็วบ้างช้าบ้าง ก็อยากจะให้เข้ามานะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่คือความพิเศษจากนิสสันเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มางาน Motor Expo ครั้งนี้ก็ไม่ควรพลาดที่บูธนิสสันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณประพันธ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ กลับมาแล้วค่ะรีบไปแล้วก็รีบกลับมานะคะ
ครับ <laughs> ครับ
อาจารย์คุณผู้ชมคะระหว่างชมสกู๊ปอาจารย์หัวเราะหม่อมตลอดเลยนะคะ
<laughs> คือไปทางผู้บริหารยืนเหมือนกับผู้บริหารยืนบน
ค่ะ
stage นะครับแล้วก็น้ำหม่อมเขายืนอยู่ข้างล่าง
หม่ อมก็เคารพผู้ใหญ่ไงมีสัมมาคารวะค่ะยืนสัมภาษณ์ขึ้นคุกเข่าสัมภาษณ์อยู่ด้านล่าง
อ๋อครับ
อาจารย์
<laughs>
ผู้ชมคะและนี่ก็คือเป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งเท่านั้นจาก 6 ค่ายที่วันนี้เราหยิบมาฝากนะคะ นอกจากนี้แล้วในส่วนของวันถัดๆไปเราก็ยังคงมีบรรยากาศแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดในการติดตามเด็ดขาดค่ะ
อืม
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์รับรองว่าเรามีบรรยากาศแบบนี้มาฝากด้วยเช่นกันนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ เชื่อแหละว่าไม่จุใจแน่นอนคุณผู้ชมค่ะดูแค่นี้แล้วเนี่ยนะคะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการให้สัมภาษณ์จากผู้บริหารเท่านั้นนะคะ
อืม
ไปสัมผัสกันเองได้เลยค่ะกับบรรยากาศที่งานนะคะ และจะไปกันยังไงดี เรามีบัตรในการเข้าชมฟรีค่ะ มอบให้คุณผู้ชมที่ส่งจดหมายเข้ามากับทางรายการของเรานะคะขึ้นที่อยู่ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ กับรายการ Auto Today by Ravipol ค่ะ บริษัทสำนักข่าวทีนิวส์จำกัดเลขที่ 50/33 นะคะ หมู่ 5 ถนนประชาราษฎร์สาย 1 ค่ะ ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ 11000 และเพื่อความถูกต้องตามกฎกติกาและความรวดเร็วนั้นรบกวนคุณผู้ชมนะคะ แนบซองเปล่าเข้ามาในซองจดหมายของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ติดสแตมป์จ่าหน้าซองนะคะ ก็คือชื่อแล้วก็ที่อยู่ของคุณผู้ชมเอง ส่งเข้ามาให้เราด้วย แล้วเราจะรีบจัดส่งให้ ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษ
ครับ
ก่อนหน้านี้เรามอบให้ 4 ใบต่อ
4ใบ
1 ท่าน คราวนี้เรามอบให้ถึง
5ใบครับ
5 ใบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบๆส่งเข้ามานะคะ จะได้มีช่วงระยะเวลาในการจัดส่งบัตรกลับคืนให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ จะได้ทันช่วงของการจัดงานถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะคะ
ก็พรุ่งนี้เราจะมีสกู๊ปเพิ่มเติมมาอีกนะฮะอย่างน้อยก็น่าจะไม่ต่ำกว่า6ค่ายรถยนต์หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ก็อาจจะเพิ่มมาเป็นอีก2ค่ายเป็น8 ค่ายประมาณนั้น
เอาละ ค่ะ ใช่ค่ะ 6 ค่ะ ค่ะ ใช่นี่เป็นส่วนหนึ่งจาก
นะ
37 ค่ายด้วยกันนะคะคุณผู้ชมคะ ในช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมอยากจะทราบอะไรที่เกี่ยวกับงานจะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์ไปสัมผัสมาแล้วเนี่ยนะคะหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวกับรถยนต์ของคุณผู้ชมเอง
ครับ
เช่นเคยค่ะกับช่วงที่ 3 ในการมาพูดคุยตอบคำถามกันเข้ามานะคะ ถามคำถามกันเข้ามา เดี๋ยวอาจารย์จะตอบคำถามให้นะคะ
อืม
วันนี้เราเปิด 2 สายเช่นเคยค่ะ 02 525 4447 และ 089 815 6825 เดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาตอบคำถามกันค่ะ แก้ไขปัญหารถให้กับคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่มีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์รถยนต์ของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ภายนอกภายในอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะหรือว่ากำลังลังเลหรือตัดสินใจหรือว่าอยากจะทราบถึงเรื่องของในส่วนของรถในรุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นอย่างไร
ครับ
อาจารย์มีคำตอบให้ทุกคำถามค่ะเพียงแค่คุณกดโทรศัพท์แล้วก็โทรเข้ามาคุยกันที่ 025254447 และ 0898156825 นะคะขณะที่คำถามจาก SMS จากอีเมลและ Facebook เราก็ไม่ได้ละเลยนะคะเราก็มีการรวบรวมคำถามมาตอบให้อย่างต่อเนื่องทาง auto-today@hotmail.com และทาง Facebook ที่ www.facebook.com/autotoday by Ravipol ค่ะ ในช่วงนี้เราไปกันที่คำถามจาก SMS กันสักนิดหนึ่งนะคะ
อือฮึ
Chevrolet Optra ค่ะ S-Stack นะคะ
เอสเตรทใช่ไหมฮะ
1.6นะคะใช้ประมาณ
ครับ
1 ปี โคมไฟก็ยังดี ใสดีให้ความสว่างไม่ค่อยดี มีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
ก็เข้าใจว่าตอนปัจจุบันเนี่ยโคมไฟของรถยนต์เรียกว่า
ค่ะ
80%
ค่ะ
เป็นพลาสติกไม่ใช่เป็นกระจก
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่ถ้าเกิดว่าเจอความร้อนเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเจอเอา
ค่ะ
ความเย็น เช่นเวลาที่เจอฝนอะไรเงี้ยบางทีมันก็ทำให้เกิดการหมองไหวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ ที่เราเห็นมันขุ่นๆนั่นก็ใช่ใช่ไหมคะแบบนั้นอ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็หลอดไฟเนี่ยที่เป็นไฮโดรเจนเนี่ย
ค่ะ
เขานั่นไว้เลยว่าห้าม ห้ามจับ
ค่ะ
ตัวหลอด
ค่ะ
เพราะถ้าจับเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นรอยนิ้วมือทันทีแล้วมันก็ทำให้ตัวหลอดไฟนั้นหมองดังนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คงไม่ได้เป็นปัญหาตรงนั้นหรอกครับแต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาที่ตัวของกระจ
ค่ะ อืม
กหน้า
ค่ะ
คืออย่าไปใช้ วัสดุหรืออะไรก็ตามที่มันเป็น ที่มันค่อนข้างจะขูดขีดอ่ะอย่างเช่น
ผิวสากผิวหยาบ
ผ้า ผ้าขนหนูที่ไปตากแห้งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแข็งๆเนี่ย
อืม ค่ะ มันหยาบ
มันหยาบนะไปเช็ดอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้
ขูดเข้าไป อ๋อค่ะ
เพิ่มเป็นรอยขนแมวแล้วก็เกิดการสะสมก็เลยทำให้แสงสว่างนั้นมีไม่พอ
อืม ค่ะอืม
ก็คือทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากอย่างเดียวว่าถ้ามันหมองมากๆหรือว่าไฟแสงสว่างมันไม่เพียงพอ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เนี่ยเราก็คงจะต้องเปลี่ยนโคม
เปลี่ยนโคมไปนะคะก็นำคำแนะนำจากอาจารย์ไปลองปฏิบัติดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะเอาละค่ะเมื่อสักครู่เห็นมีสายจากทางบ้านเข้ามาแล้วจากลำลูกกากับคุณวิชัยนะคะคุณวิชัยคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับขอสอบถามอาจารย์นะครับว่า
ครับ
รถดีเซล รถกระบะดีเซลนี่นะถ้าจะติด NGV นี่นะควรจะติด
ครับ
NGV ระบบไหนครับ
เป็นหัวฉีดครับ
หัวฉีดนะ
ซึ่ง ครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันจะถูกบังคับไปเลยจะต้องเป็นหัวฉีดแล้วกันเป็นหัวฉีดในลักษณะของการ mixer คือจ่ายพร้อมกันนะครับไม่ใช่ว่าจ่ายอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่ต้องใช้เชื้อเพลิงโซล่าต้องคงไว้ซึ่งเชื้อเพลิงโซล่าเนี่ยประมาณ 70% แล้วก็มีก๊าซNGV หรือว่า CNG เนี่ยประมาณ 30% ซึ่งการประหยัดก็จะประหยัดได้อยู่โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ 30% เช่นเดียวกัน จะอยู่อย่างนี้จะมีการจ่ายร่วมกันครับ ครับ
แล้วควรจะเลือก ติดที่ไหนครับ
เขาจะมีบอกครับจะมีหลายที่ฮะแต่ก็จากจุดที่มีที่ผมเห็นที่พอจะรู้จักก็ไม่ทราบโอ้อยู่ถนนรัตนทิเบศพอจะรู้จักใช่ไหมฮะ
รัตนาธิเบศรเหรอครับ
ครับ เยื้องเยื้องกับทาง
รัตนาธิเบศร
เซ็นทรัลรัตนาธิเบศนะฮะ
อ๋อครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ครับอยู่ อะไรนะครับ
ค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่าใช้จ่ายตีซะว่าประมาณเกือบ30,000 ปลายๆเนี่ยครับแต่ไม่ถึง40,000ครับ
อืม
30,000 ปลายๆเนี่ยฮะ
ครับ
ผมดู จากเอกสารวารสารรถนี่นะ
ค่ะ
ครับ
ที่ศรีราชาเขาคิด 67,000
อันนั้นก็
ที่ พระราม 3ก็คิดประมาณ 60,000